ที่ ก่อให้เกิดประสิทธิผลอย่างคำแนะนำเขาบอกว่า สิบห้าถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร นะครับ ไม่ไม่เคยเห็นใครใช้ สิบห้า ซีซี เลยทุกคนใช้ สามสิบ เราไม่ใช่ สามสิบ แถมก็ไปอีก นิสัยวิสัยเกษตรกรชอบแถมบอกเดี๋ยวเอาไม่อยู่กลัวไม่อยู่ ถ้าลิตรหนึ่งห้าร้อยบาท นะครับลิตรละห้าร้อยบาทซีซีหนึ่งห้าสิบตังค์ใช่ไหม มันพันซีซี ซีซีห้าสิบตังค์เขาบอกสิบห้าซีซีเจ็ดบาทห้าสิบ ถ้าคุณใส่สามสิบ สิบห้าบาท ถ้าคุณแถมเข้าไปอีกนะนะก็ยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ ตัวเดียวนะ แทนที่ แทนที่เราจะจ่ายแค่ เจ็ดบาทห้าสิบเราต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าตัว นะแล้วตัวอื่นอีกอะตัวที่สองตัวที่สาม แถมทุกที ทำให้ต้นทุนเนี่ยมันขึ้นไปมหาศาลงั้น ถ้าถ้าจำเป็นจะต้องใช้สารเคมีลองคำนวณออกมาต่อปี๊บดูสิ นะคำนวณออกมาต่อยี่สิบลิตรเนี่ยว่าปี๊บเนี่ยต้นทุนเราเท่าไหร่ เราเราสามารถลดตัวไหนได้มั่ง วิสัยเกษตรกรส่วนหนึ่งก็คือ ถามว่าใส่ไปทำไม ไม่รู้เห็นเขาใส่กันก็ใส่เพื่อความสบายใจ จะเป็นอย่างนี้เสมอ อย่างชาวสวนส้มอะใส่ copper ตลอดเลยถามว่าใส่ไปทำไมบอกไม่รู้บอกมันมีโรคมากมายนักหรือเปล่าก็ไม่เห็นมี บอกเขาใส่กันบอกยาพื้นพื้นราคาถูกสมัยก่อนกิโลไม่ถึงร้อย ตัว copper แดงไม่ถึงร้อยก็ใส่กันทุกครั้งเติมเข้าไปทุกครั้ง มีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่จบไปก็ไปดูแลสวนที่บ้านแถวคลองสิบ ก็มานั่งคุยกับผมนี่แหละไปไปทัวร์สวนส้มกับผมก็นั่งคุยผมก็ถามว่าใส่ไปทำไม ไม่รู้ว่าก็พ่อเขาบอกให้ใส่ แล้วก็ใส่กันทุกคนอ่ะ ผมบอกคุณลองถอดออกดูสิ ลองไม่ไม่ต้องเติมดูสิ ก็ก็มารายงานก็ไม่เห็นมันมีอะไรเกิดขึ้นครับอาจารย์ ถอดตัวเดียวนะครับเก้าสิบไร่เนี่ยปีหนึ่งเซฟเงินไปแสนกว่าบาท แสนกว่าบาท ตัวเดียวนะครับ copper ตัวเดียว ที่ใส่ไปคือเอาไป เอาไปพ่นทิ้งอ่ะ นะครับนั่นนั่นกรณีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆตัวที่ใส่ไปจะต้องสามารถแสดงผลให้เราเห็นได้แล้วคิดคำนวณออกมา ต่อต่อปี๊บเนี่ยให้ได้เลยว่าต่อปี๊บเราเราจะเท่าไหร่ แล้วตัวไหนเรามีศักยภาพที่จะลดลงมาได้อีก อันที่สี่ ใช้ให้ถูกช่วงระยะเวลาของการเข้าทำลายของศัตรูพืช หลักๆแล้วผมให้หลักไว้นิดหนึ่ง ศัตรูพืช มักจะมาเข้าทำลาย พืชอยู่สองระยะด้วยกันก็คือระยะอ่อนกับระยะแก่ เหมือนคนฮะ ระยะที่อ่อนแอที่สุดของพืชคือระยะอ่อนกับระยะแก่ ระยะอ่อนของระยะที่อ่อนแอที่สุดของพืชระยะอ่อนก็คือ ใบอ่อน ดอก ผลอ่อน นะครับ ใบถ้าคลี่สุด ศัตรูพืชแทบไม่มีละอย่าง หนอนชอนใบ นะแคงเกอร์ไม่เข้าละ นะ เพลี้ยไฟก็ไม่เอาแล้ว ดอก ต้องดูแลให้ดีจนจนกระทั่งถึงช่วงก่อนบานถ้าดอกถูกทำลายคุณก็จบ นะครับ ดอกบานในพืชทุกชนิดต้องหยุดการใช้สารเคมีหมด เพราะว่าแมลงที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นพวกผึ้งจะถูกทำลายหมด ที่มาช่วยผสมเกสร ผลอ่อนระยะหนึ่งเดือนแรกเป็นระยะที่อ่อนแอที่สุด ระยะหนึ่งเดือนที่สองเริ่ม นะทนทานมากขึ้น พ้นจากสองเดือนไปแล้วส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีแล้ว มีใครปลูกมะนาวแล้วเสร็จแล้วผิวเอามาเป็น ปลูกมะนาวแล้วได้ลูกมังคุดแทนมีไหมเยอะเลย ตัวนี้เป็นอาการสเปรย์เบิร์นอาการไหม้เนื่องมาจากการใช้ใช้ยากลุ่มเข้าทำเข้าน้ำมันตอนช่วงลูกอายุเลยสองเดือนไปแล้ว นะครับอันนั้นเป็นอาการไหม้จากการใช้ใช้ยา แล้วทุกคนก็ไปโทษบอก บอกไรสนิม ไม่ใช่หรอก ไรสนิมไรสนิมปกติมันจะหนีแดด ลูกที่อยู่ในพุ่มเท่านั้นเองที่จะถูกไรสนิมเข้าทำลาย ลูกที่อยู่ในแดดเนี่ยไม่มีไรสนิมไม่ไม่ออกมาหาแดด นั้นลูกที่รับแดดก็คือลูกที่โดนโดนยา ยากลุ่มเข้าน้ำมันที่เราเรียกยาร้อนนะ สุดท้ายตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งส่วนใหญ่ เกษตรกรไม่เคยตรวจเช็ค พี เอช น้ำที่เอามาใช้ผสมสารเคมี